สวัสดีค่ะกับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆขาพบกันเช่นเคยกับน้องรพี อี พี ที่หนึ่งสองห้านะคะประจำเช้าวันเสาร์นะคะพี่ๆขาวันเสาร์ที่หนึ่งพฤศจิกายนค่ะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะเช่นเคยน้องรพีมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยค่ะหนึ่งชุดนะคะพี่ๆขาเช้านี้ยี่สิบรายการค่ะเปิดรายการละสามร้อยบาททุกองค์นะคะสององค์ห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีค่ะชอบรายการไหนสนใจรายการไหนติดต่อหาน้องรพีได้เลยนะคะพี่ๆขา ศูนย์เก้าเก้าค่ะ ศูนย์แปดสี่หนึ่งห้าหกหนึ่ง ศูนย์เก้าสอง ห้าสี่สาม เก้าหกหนึ่งศูนย์นะคะส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะพี่ๆขาพี่ๆสามารถโทรทักไลน์แอดไลน์หาน้องรพีได้เลยนะคะพี่ๆขาก่อนรับชมคลิปนะคะฝากพี่ๆค่ะกดไลค์กดแชร์ฝากพี่ๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องรพีกันด้วยนะคะหนึ่งวันมาสองรอบรอบเช้ารอบเย็นรอบเช้าเริ่มต้นลงคลิปเก้าโมงเช้ารอบเย็นเริ่มต้นลงคลิปห้าโมงเย็นค่ะพี่ๆขาวันนี้น้องรพีมาถึงบ้านแล้วนะคะแอบตกใจพอดีมีพัสดุตีกลับมานี่ค่ะชื่อที่อยู่ ต่อไปนะคะถ้ามีพี่ๆคนไหนตีกลับมา น้องรพีจะเอามาโชว์แบบนี้เลยนะคะนี่ แล้วก็จะกลับมาอีก องค์คนนี้เขาบอกว่าสั่งของเก่าไปแล้วก็ไม่ส่งให้คือ สั่งแต่ว่าไม่อ่านค่ะอ่าคือสั่งแล้วก็อ่านแล้วก็ไม่ตอบ แล้วก็บอกว่าปิดคนเดียวน้องรพีก็งงมากสรุปคือ นี่ค่ะสองกล่องนะคะพอดีมีพี่ๆมีพี่ๆ เอฟ ซี ท่านหนึ่งท่านแจ้งมาบอกว่าถ้ามีคนตีของกลับมาเอามาโชว์แบบนี้เลยเพราะว่าช่องอื่นเขาก็โชว์กันแบบนี้ต่อไปน้องรพีขออนุญาตนะคะถ้ามีมาน้องรพีจะขออนุญาตเอามาโชว์นะคะฝากพี่ๆด้วยนะคะพี่ขาไม่ไม่ชอบยังไม่ชอบตัดสินใจไม่ได้อย่าเพิ่งปิดนะคะเสียโอกาสคนอื่นค่ะแล้วก็น้องรพีก็เสียค่าส่งด้วยค่ะค่าส่งค่าเดินทางอย่างน้อยนะคะห้าสิบบาทนะคะพี่ๆขาไปกลับนะคะ นี่น้องรพีส่งไปเสียแล้วถ้าพี่ๆไม่รับส่งกลับมาน้องรพีก็เสียอีกเป็นสองต่อเลยค่ะแล้วก็จากที่น้องรพีจะขายให้คนอื่นได้น้องรพีก็ไม่สามารถขายให้ใครได้ก็ต้องเอามาเริ่มใหม่บางทีก็เริ่มแล้วก็เงียบไปเลยก็มีนะคะพี่ขาเข้าใจน้องรพีกันด้วยนะคะพี่ขาค่ะกราบขอบพระคุณพี่ๆนะคะ ที่ อยู่กับน้องรพีมาตลอดแล้วก็ไม่เคยตีกลับขอบคุณมากๆขอบคุณจากใจจริงเลยนะคะพี่ๆขาขอบคุณมากๆเลยนะคะ ส่วนสองกล่องที่น้องรพีโชว์นี้ก็คือเป็นลูกค้าเก่านะคะ หมายถึงว่าก็เคยซื้อขายกันนะคะ แต่น้องระพีก็ ไม่เข้าใจ ไม่เป็นไรค่ะพี่ขา เอาที่พี่ๆสบายใจค่ะ น้องระพีขายให้แล้วก็คือถ้ามีต่อไปก็ไม่นะคะ น้องระพีจดไว้แล้ว ชื่อที่อยู่ใครบ้างนะคะ อ่ารายการที่หนึ่งกันเลยแล้วกันนะคะ พี่ขาจะเป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกค่ะ ด้านหลังเป็นสิงห์แบบนี้นะคะ เนี่ย สวยๆนะคะ รายการที่สองเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะ สองสี่หกหกนะคะ ด้านหลังค่ะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำนะคะ สามจะเป็นพระยอดขุนพลกุลบบุรีค่ะ องค์นี้สวยนะพี่ เนื้อชินเงินนะคะ นี่หลังเป็นแบบนี้ รายการที่สี่ค่ะ เหรียญหลวงพ่อพัดค่ะ ลงยาด้วยนะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนค่ะ ด้านหลังค่ะ มีโค้ดนะคะ แล้วก็หมายเลขโค้ด สองสามสี่นะคะ แล้วก็ต่อโค้ดตรงนี้ด้วยนะ นี่เลี่ยมพลาสติกกันน้ำค่ะ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลย รายการที่ห้าเป็นเงินพดดวงค่ะ น้องระพีได้มาคู่กันแบบนี้นะคะ นี่ น้องระพีได้มาคู่กันนะคะ นี่เลย สามร้อยบาทนะคะ หนึ่งองค์ สามร้อยบาท สององค์ ห้าร้อยบาทค่ะ รายการที่หกจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ค่ะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำนะคะ ส่วนด้านหลังจะเขียนว่าวัดนอกแจ้งค่ะ ปีหนึ่งสองนะคะ นี่ น้องระพีโดนถามมาเยอะมากจ้ะพี่จ๋านี่หลวงพ่อคูณ หลวงพ่อคูณปีหนึ่งสองนะคะ จัดมาให้แล้วนะคะ พี่ขาเก่าๆเลยเลี่ยมพลาสติกเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เจ็ดค่ะ เจ็ดจะเป็นหลวงพ่อคูณอีกองค์ค่ะพี่ขานี่ ต่อโค้ดกรรมการต่อโค้ดเลขเก้าแล้วก็ตรงอกจะมีโค้ดนะคะ แล้วก็เขียนว่าวัดบ้านไร่ด้านล่างนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ หลังเป็นแบบนี้ สวยนะคะพี่พี่ขา มาพร้อมกรอบสแตนเลสเลย รายการที่แปดค่ะ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ มีรอยจานซ้ายขวานะคะ รุ่นพิเศษปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะพี่พี่ขา รายการที่เก้าค่ะจะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังค่ะเป็นพิมพ์ยันยุ่งแบบนี้นะ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ยันยุ่งด้านหลังจะเป็นสมเด็จโตค่ะสองสี่ศูนย์แปดนะคะ รายการที่สิบค่ะจะเป็นสมเด็จหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วค่ะ ด้านหลังมียันนะคะ สมเด็จหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วค่ะมาพร้อมกรอบสแตนเลสนะคะสวยๆเลยหนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ สิบเอ็ดจะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรสองสี่หกศูนย์รุ่นแรกนะคะ นี่เขียนว่ารุ่นหนึ่งนะคะด้านหลังมีอักขระแบบนี้นะคะ รายการที่สิบสองเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรค่ะ ด้านหลังค่ะ สองห้าศูนย์เจ็ดรุ่นแรกสิทธิ์ทอสร้างถวายน้องรับพี่เคยลงแล้วนะคะครั้งหนึ่งแล้วก็ทีนี้พี่เขาปิดไว้รอส่งค่ะ พอถึงวันพี่เขาเปลี่ยนเอาอีกองค์นะคะน้องรับพี่ก็เลยเอามาปล่อยจ้ะพี่จ๋า นี่ มีคนถามมาเยอะนะคะ ชอบปิดได้เลยนะคะพี่ขาสวยๆเลยสิบสามเป็นพระปิดตาค่ะองค์นี้เก่าของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันค่ะฝั่งตะกรุดด้วยนะคะหนึ่งดอก มาพร้อมกรอบแบบนี้ค่ะหลังแบบแบบนี้ค่ะ สวยๆเลยนะคะ รายการที่สิบสี่เหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมค่ะ เหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงหลังยันค่ะ สวยนะคะ สิบห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อผางค่ะ เหรียญเก่าสภาพใช้นะคะ หลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตค่ะ ปีหนึ่งสองนะคะเหรียญเก่าเหรียญสวยเลยค่ะหนึ่งองค์สามร้อยบาทนะคะสององค์ห้าร้อยบาทค่ะสิบหกจะเป็นพระกิ่งหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองค่ะ ธรรมมุนีนะคะด้านหลังแล้วก็มียันค่ะ ยันหลวงพ่อแพรนะคะแล้วก็มีโค้ดโค้ดหมายเลขหนึ่งหนึ่งศูนย์สาม สวยๆเลยนะคะสิบเจ็ดจะเป็นสมเด็จเก่าค่ะ นี่เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลย มาพร้อมกรอบนะคะ นี่มาพร้อมกรอบเงินแบบนี้ค่ะฝั่งเพชรด้วย สิบแปดจะเป็นสิงคอยาวค่ะหลวงพ่อเดออ่าขอไปค่ะหลวงพ่อกวย นี่ สวยนะคะ นี่ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ สิบเก้าเป็นเสมาหลวงปู่ทวดค่ะ เสมาหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะ แล้วก็ยี่สิบเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพรหมวิหารสี่ค่ะ ลงยาลายธงชาตินะคะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ด้านหลังนะคะพี่ขาจะเป็นพระครูธรรมพลาธรวัดพลานุภาพนะคะ ตอกโค้ดด้วยนะคะ นี่ หนึ่งองค์สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่พี่ขา ชอบรายการไหนสนใจรายการไหน ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ห้า สี่ สาม เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ สำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ